สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม sunzerday ก็อยู่กับเกม FC อะไรเช่นเดิมครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วก็ EP ที่ 61 กันแล้วนะ ก็ขอบคุณมากเลยที่ส่งทีมให้ผมรีวิวกันนะ ก็ทีมนี้เป็น Full Chelsea บวก8ครับผมแล้วก็จะมีไอคอน DM 1ตัวครับก็มาในระบบ 4231 ครับรวมมูลค่าทีมครับผม 9 ล้านล้านครับผมสุดยอดจริงๆครับ แล้วก็ค่า IP เป็น 258 นะ โอเคครับ แต่ที่มูลค่าทีมเขาเป็น 11 ล้านล้านนี่ก็เพราะว่ามีอีกทีมหนึ่งนะครับผม แต่ว่าจะเป็น EP หน้านะ ก็มารอลุ้นกันว่า EP หน้าจะเป็นทีมอะไรมาดูกันต่อครับผม ก็ทีมเพลเลอร์ของเชลซีก็จะเป็น OO บวก3ครับควบคุมบอลบวก3เปิดบอลบวก3มาดูที่ตัวแรกกันเลยครับเป็นทีปูกุตัวเป็นปี EBS บวก8ครับก็ที่เด่นๆที่สุดครับก็จะเป็นการรับบอลครับ127 กับ GK ปริยา126 ประมาณนี้เลยคู่ตัว แบ็คขวาเป็นลิเจนครับผมเป็นปี SPL บวก8แล้วดูครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับเปิดบอลครับ139 ไปเลยครับความเร็ว 137 สุดยอดจริงๆครับลิเจมมี Early Cross มีเลี้ยงบอลได้เร็วครับตัวนี้ดูกันคร่าวๆไปเลยครับแบ็คซ้ายเป็นกูคูเรย่าเป็นปี LL บวก8ดู stat ครับผมเปิดบอลครับ136 เข้าปะทะควบคุมบอลความเร็วความอึดครับ135ไปเลยสุดยอดกูคูเรย่าคู่เซนเตอร์เป็นโทโมริเป็นปี SPL บวก8คู่กับเทโกซิวาเป็นปีกัปตันครับบวก8โอ้โหดูครับถือว่าน่าเล่นทั้งคู่เลยครับความเร็วความแกร่งนี้ต้องให้โทโมริครับการเข้าปะทะเนี่ยส่วนที่เหลือครับการกระโดดควบคุมบอลการประกบตัวนะครับผมเทโกซิวาสุดยอดครับนิสัยที่มีก็คือเทโกซิวาคือครบเครื่องครับผมการสร้างโอกาสให้เพื่อนดีส่งบอลไกลหรือว่าจะเป็นการเข้าสกัดหรือโหม่งบอลนะประมาณนี้ คู่กลางรับเป็นเอสเซียงคู่กับโควาซิเป็นปี BTV บวก8ทั้งคู่ก็ stat นี่คือเอสเซียงน่าจะกินขาดมากกว่าครับส่วนโควาซิที่เด่นกว่าก็จะเป็นการควบคุมบอลส่งสั้นส่งไกลประมาณนี้อ่านเกมนะ ดู stat คร่าวๆครับความเร็วนี่ถือว่ามีความเร็วทั้งคู่นะประมาณนี้เลย stat คร่าวๆครับเกมรับเอสเซียงจะดีกว่านั่นเองนะครับส่วนนิสัยที่มีก็ตามนี้ครับทั้งคู่กองกลางตัวรุกครับตรงกลางครับเป็นกาลาเกอร์เป็นปี LL บวก8ก็ stat นี่คือใช้ได้ครับกาลาเกอร์ที่เด่นที่สุดก็จะเป็นในเรื่องการส่งสั้นครับ134ส่งไกลยิงไกล132ครับประมาณนี้เลยกาลาเกอร์ดูกันคร่าวๆนะที่เด่นที่สุดก็จะเป็นความหืดครับสุดยอดครับ136ไปเลย LAM กับ RM ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาผมเป็นเปโดกับโจโคครับก็ถนัดทั้งสองเท้าทั้งคู่ครับมาดู stat ครับก็จะเป็นโจโคครับที่ทำได้ดีกว่าครับผมดูครับส่วนที่เปโดที่จะสู้ได้ก็จะเป็นความเร็ว134 กับจบสกอร์ดีกว่า 3 ส่วนนิสัยที่มีก็ตามนี้ครับทั้งคู่ แล้วหน้าเป้าครับที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วก็จะเป็นฟอร์นันโดตอเรสครับเป็นปีไอคอน DM ครับผมโอ้แล้วดูครับ stat ก็ไม่ต้องพูดเลยมากครับโหดอยู่แล้วตอเรสการหาช่องการจบสกอร์นะ ตัวสำรองก็จะมีตามนี้เลย จะมีเชฟเชนโก้ครับที่จะเป็นหน้าเป้าที่แบบโหดอีกตัวหนึ่งเลยนะ โอ้สุดยอดครับสุดยอด ส่วนที่เหลือก็ประมาณนี้นะก็แต่ว่าผมเน้นที่ตัวจริงแล้วครับก็ประมาณนี้ก็ไปดูแท็กติกทีมและแท็กติกนักเตะกันเลยครับ let's go และนี่ก็คือแท็กติกทีมของเขานะก็เล่นในเกมรับเป็นสมดุลเล่นในกว้าง 5 เล่นในลึก 3 เกมบุกต่อบอลเป็นส่งไกลเล่นในกว้าง 6 เล่นในกรอบ 7 เตะมุมฟรีคิก 2 แล้วก็รูปแบบทีมเป็นปกตินะและนี่ก็คือแท็กติกนักเตะนะก็ก่อนที่จะไปลงแล้วนี่เลยครับจากภาพคนที่ดูช่องผมส่วนใหญ่ยังไม่ได้กด subscribe ผมกันนะครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้ยังไม่กดนะครับผมก็อย่าลืมไปกดกันด้วยมันจะช่วยผมเลยมากๆเลยครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับผมเอาละไปลงแรงกันเลย let's go เอาละครับทีมเราเจอด้วยเป็น full level กูเซ่นับมาแน่นอนครับเกมนี้ มาครับฝั่งเราจะบุกจากขวาไปซ้ายครับเริ่มเคลียร์ก่อนโควาซิตให้มาฟอนโดตอเลส ยังไปเองครับลากไปเองตอเลสแล้วก็หวดไปลูกนี้โอ้โห ฮาเดสกี้เปล่าโอ้โหเซฟได้ไงก่อน นี่เจมเปิดมาตอเลสได้หม่งก็เข้ามือฮาเดสกี้ โทโมริสวย เอาละครับเปโด ไปเข้าทาง ฟิมปองครับ บัลลัก ซอนฮึมินเจอโทโมริ ยังไง นี่ครับ สุดยอดครับโทโมริแล้วกาลาเกอร์ โทโมริเติมมาเฉยครับแล้วให้มาจะให้กับตอเลสโอ้โหจ่ายมาอย่างนี้งงเลย โอเคลิเจมสวย โจโค ล็อกมาก่อนให้มาลิเจม แล้วตอเลส เกือบหลุดครับ ชามกุล โทโมริสุดยอดโอเค โจโคเอเซียออกมาตรงนี้เปโด ต่อเลส first touch ไปเลยครับ คืนมาที่เปโดเอาเปโดจับบอลไม่ดีครับโอ้โหคูคูริยา โคสิต เอาแล้วครับต่อเลสขอแล้วต่อเลส first touch มา คืนมาให้กับกาลาเกอร์โอ้โห ยังเซฟไม่ได้พาเดสกี้ เกินไป ดิเจมเปิดมา ต่อเลสได้หม่งก็เข้ามือฮาเดสกี้ แล้วอิเชบะละเจอโทโมริโอเค ดิเจมให้มากาลาเกอร์ ได้อยู่ เปโด ให้มาที่กาลาเกอร์ให้มาตอเลสจับบอลไม่ได้ครับ เทโกซิวาเอ้าเข้าพวดแล้วครับแล้วโทโมริต้องมาตามเก็บครับ ไล่ไหมแล้วปั่นลูกนี้ก็ต้องออกแรงเซฟมาครับทีบุกุตัว คูตัวคว้ามาตอเลสให้มาที่โควาซิตให้มาที่เปโดไปครับเปโดติดเครื่อง ปิดเครื่องไปครับแล้วก็จะปั่นด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยครับผมลูกเก่งครับผมเปโดสุดยอดจริงๆครับ ชาก้าให้มาซอนฮึงมินเจอนี่ครับกูคูเรย่า แล้วกาลาเกอร์ ให้มาที่โจโค first touch ไม่สนแล้วครับผมหนีไปแล้วโจโคล่ากมา ล่ากมาล็อกมาให้มากาลาเกอร์แล้วก็เป็นต่อเลสม้วนมาลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟฮาเดสกี้ครับ โอ้โห นี่เจมเปิดมา ต่อเลสได้โหม่งจนได้ครับนี่ครับมาครับ ยิงไม่ได้ก็ต้องโหม่งแล้วครับผมต่อเลสจังหวะนี้ไปครับ แทงมาเอาแล้วครับกาลาเกอร์ดักมาได้ครับ กาลาเกอร์ก็ปั่นด้วยซ้ายเฉยเอ้าอุตส่าห์ล็อกเข้าขวาแล้วไปใช้เท้าซ้ายเฉยเลยงงเลยกาลาเกอร์ หรือถนัดซ้ายน่าจะถนัดขวาหรือเปล่ากาลาเกอร์เนี่ย โอเคโทโมริให้มา ถ้าแทงมาลูกนี้ก็ โทโมริเก็บได้ครับแล้วเอเซียงให้มาที่โจโคไปครับผมโจโค ดูครับ แล้วก็เข้าสายปั่นลูกนี้โอ้โหบอลไม่โค้งให้ครับผม ต้อง 3-0 แล้วเมื่อกี้นะ บอลมาถึงเปโด กาลาเกอร์ให้มาตอเลสยัง ฮาเดสกี้ ออกมาคว้าไว้ได้ครับ เทโกซิวา ต่อเลสให้มาที่กาลาเกอร์กาลาเกอร์คืนมายังไม่คืนครับปั่นเองเล็บกาลาเกอร์ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผมนี่ครับด้วยขวาผมกาลาเกอร์ จะเสี่ยง โคสิตให้มาที่ตอเลสเอาครับตอเลสให้มาที่กาลาเกอร์ first touch สวย กาลาเกอร์เรียบครับผม 4-0 ไปฝั่งนู้นขอหยุดเกมไปเลยนะผมสุดยอดครับกาลาเกอร์นี่ครับน่าจะเป็นกาลาเกอร์ครับ ที่โดดเด่นครับผมในเกมนี้และฝั่งนู้นก็ออกจากเกมไปครับผมก็ไปดูสถิติกันเลยครับผม let's go นี่ครับมาดูสถิติกันเลยครับก็เราชนะไป 4-0 นะก็เขาออกจากเกมไปก็เป็น 3-0 ก็โอกาสยิงเราครับผม 11 เข้ากรอบ 8 ฝั่งนู้นโอกาสยิง 1 เข้ากรอบ 1 ก็ยังไม่ได้นะถือว่าเรานี่ดุได้เยอะกว่าเห็นเลยครับผมสุดยอดจริงๆครับมาดูเรตติ้งครับเป็นกาลาเกอร์ครับได้แบบเกมนี้คือสุดยอดจริงๆกาลาเกอร์คู่กับฟอร์นาโดตอเลสไปเลยครับผม 9.6 เท่ากันครับกาลาเกอร์นี่คือแบบถือว่าเป็น playmaker การ first touch หรืออะไรนี่คือโหดจริงๆกาลาเกอร์ไปลองใช้กันได้นะใครที่แบบ full เชลซีเงี้ยสุดจัดครับผมคือถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเท้าซ้ายน่าจะ2ใช่ไหมแต่ก็แบบเท้าขวาก็สังหารอยู่แล้วผมแล้วก็แบบยิงเท้าซ้ายเรื่อยๆได้ก็ได้นะในเกมเมื่อกี้นี้ส่วนตอเลสก็ไม่ต้องพูดเลยมากคือตัวนี้สุดจัดอยู่แล้วผมหาช่องดีการจบสกอร์ได้ทั้ง2เท้าอยู่แล้วผมเปโดครับตัวนี้ก็ซ้าย 5 ขวา 5 เหมือนกันนะครับแล้วก็แบบทีมนี้เข้ามายืนฝั่งซ้ายใช่ไหมแล้วก็แบบล็อกเข้าขวาเงี้ยคือสุดยอดเลยครับผมปั่นโค้งผมลองทำลอง2ครั้งแล้วก็คือเข้าทั้ง2รอบเลยมีความเร็วแล้วก็เปิดคอร์สก็ได้ครับตัวนี้ทำได้หมดครับผมแต่ว่าข้อสังเกตก็อาจจะแบบตัวเล็กแล้วก็ช่วงท้ายเกมอาจจะมีความเหนื่อยนะผมต้องไปลองดูกันแต่ผมก็ลองเล่นแล้วผมก็ได้ทั้ง90นาทีเลยโอเคเลยเปโดรีเจมก็ผมได้ไป 8.3 ก็ตัวนี้ถือว่ายืนได้ดีครับผมแล้วก็แบบเติมเกมลุกได้รีเจมสุดยอดจริงๆโคสิครับก็ทำหน้าที่ดีครับยืนกองกลาง 8.1 ไปเลยการเชื่อมเกมอะไรอย่างนี้นะถือว่าเกมนี้คือแบบดีทุกตัวครับผมถ้าจะให้บอกนะครับผมเพราะว่าเราแบบคุมเกมได้เด็ดขาดจริงๆครับโทโมริก็ตัวนี้วิ่งเร็วเข้าสกัดดีเป็นตัวที่เก่งกาจจริงครับผมแค่แบบบวก5บวก6ก็โหดแล้วผมแล้วนี่ยิ่งบวก8นี่คือแบบโคตรเทพเลยครับผมโทโมริทิปูกุตัวก็มีจังหวะได้เซฟอยู่เหมือนกันครับได้ไป 7.4 กูคูเรย่าก็ตัวนี้ผมเคยดูไปแล้วก็โหดมากครับกูเรย่าปีนี้ การความเร็วแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่โหม่งบอลก็ดีครับผมยืนก็ไม่หลุดตำแหน่งง่ายๆครับผม เทโกซิวานี่แบบอาจจะยังไม่ได้โชว์อะไรมากแบบว่า 100% นี้ยังไม่ได้แบบโชว์ขนาดนั้นครับผมแต่ว่าคือผมเคยใช้ปีแค่ LH อะก็ AI ดีแล้วผมแบบว่าการเข้าสกัดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วยิ่งมาเป็นปีแบบว่ากัปตันอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าจะโหดกว่าด้วยซ้ำครับแต่ว่าในเกมนี้ยังไม่ได้โชว์อะไรมากมายครับ เอสเซีครับตัวนี้ก็คือแบบคล้ายๆโทโมริเลยนะการแบบเติมเกมลุกหรือว่าการเข้าสกัดอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลยสุดยอดมีความเร็วด้วยโจโคครับผมในเกมนี้ได้น้อยไปหน่อยครับได้ไป 6.8 เท่านั้นมีจังหวะได้ปั่นอยู่ครับผมแต่ว่าไม่โค้งให้เลยครับคือโจโคก็โหดกับทุกปีจริงๆนะยิ่งบวกไปคือก็โหดแน่นอนครับผม BLN ไปลองใช้ได้ครับผมก็ไม่รู้ว่าปีไหนโหดกว่ากันนะต้องไปลองวัดค่า stat อะไรประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าในเกมนี้ต้องให้เปโดกาลาเกอร์ต่อเลยครับผมที่แบบโดดเด่นโจโคนี่เงียบเหงาไปเลยครับประมาณนี้ก็ใครที่เห็นแววตัวไหนก็ลองจับใช้สอนกันได้ครับหรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผม ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมก็ด้วยครับช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันเอนโซจ่ายมาติดกาลาเกอร์ แล้ว โจโคโอ้โหซัดลูกนี้ตอเลสซ้ำได้แต่ว่าโจนจับล้ำหน้าโอ้โห แล้วปั่นลูกนี้คูตัวต้องเซฟไปก่อนครับผม เปโร ให้มาที่ตอเลส แตะบอลได้ก่อนครับแล้วก็วิ่งแซงมาเลย ฟอร์นาโดตอเลสด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผมโกงจริงๆครับ ดูครับแตะก่อนแล้วก็แบบวิ่งแซงมาได้ครับ สุดยอดครับ กาลาเกอร์ first touch มาดีครับกาลาเกอร์ไปแล้วครับผมโอ้โหดูครับกาลาเกอร์ ตัวนี้ถนัดเท้าขวาใช่ไหม แล้วก็ยิงสวนไปโอ้โห โยกมาเจอเทโกซิวาสกัดไว้ได้ หรือเจม เปิดมาแล้วหัวลูกนี้โอ้โหกูตัวต้อง super save เลย ต่อเลสเอาแล้วครับกาลาเกอร์ปั่นลูกนี้โอ้โหโรเบิร์ตซันเชส super save ครับ กาลาเกอร์ลองซัดด้วยขวาลูกนี้ยังปัดไปก่อนครับเทโกโลเปส เทโกซิวานิดเดียว เอาชิงกันได้ดีแล้วเลอายิงลูกนี้ก็กูตัวง่ายๆครับผม เล อายิงไปลูกนี้ก็ติดเซฟที่กูตัวครับ โจโคให้มาต่อเลสแล้วครับ first touch สวยครับต่อเลสฟอร์นาโดต่อเลสลูกนี้ยังไปติดเซฟเทโกโลเปสครับเลอา โทโมริตามมาทันไหมและเลอายิงยังไปติดเซฟ คูตัวอยู่ ยังเก็บมาได้ครับฝั่งนู้นแล้วก็ยิงเลยก็ติดเซฟคูตัวหนึบจริงๆเทโกซิบะให้มาโจโค ให้มาที่ต่อเลสไปใหม่ครับต่อเลสฟอร์นาโดต่อเลสปั่นด้วยขวาลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผมทีเสมอมาได้ เทโกซิวาโอเคสกัดมาได้ กาลาเกอร์จะให้ลูกนี้เจอเคเซเย่มาพันแข้งพันขาครับ โจโค เข้าซ้ายแล้วลองปั่นดูก็ยังไปติดบล็อกฝั่งนู้นอยู่ กูคูเรย่าเอาละครับตัดมาได้เอสเซียงให้มาตอเลส กาลาเกอร์ให้มาโจโคลูกนี้ปัดไปก่อนนะผม เจมเปิดมาโทโมริได้หม่งก็เข้ามือมิโยเล่ครับ กาลาเกอร์ตัดมาได้เอาครับกาลาเกอร์ลูกนี้ เอสเซียลองปั่นดูลูกนี้เรียบร้อยครับผม 1-0 ไป โอเคแย่มาได้ครับเทโกซิวา โอเคโทโมริสวยครับ แล้วไปแล้วครับผมตอเลสให้มาที่โจโคไปดูความเร็วโจโค วิ่งมา ข้างในมีกาลาเกอร์เปิดมายังไม่ค่อยดีครับโจโค เปโดไปแล้วผมเปโด ให้มาเจอมาติป กุคุเรยาให้มาโจโคครับโจโคให้มาต่อเลสลูกนี้โอ้โหถึงตอเลสจนได้ครับแล้วก็ซัดลูกนี้ไม่เหลือครับผม กาลาเกอร์แย่มาได้เอาละครับโจโคให้มาที่กาลาเกอร์ ให้มาที่ตอเลสโอ้โหสวยมากครับ ดูว่า1-1แล้วผมแล้วตอเลสแบบว่าใจกว้างไงให้ที่โจโคก็เรียบร้อยผมสุดยอด โอ้โห super save ครับคูตัว โอเคที่เจมส์จิ้มมาได้เอาละครับฟอร์โดตอเลสกระชากมาตอเลส แล้ว โจโคอยู่ข้างหลังให้มาที่โจโคไม่ถึงครับ โอเคจิ้มสวยครับเทโกซิวาเอาแล้วครับฟอร์โดตอเลส first touch มาดีครับแต่ว่าเจอ ตัวรองครับ โอเคเทโกซิวาโจโค ตอเลส คาราเกอร์ให้มาถึงไหมมันไม่ถึง เทโกซิวาสวยงามเอาแล้วครับตอเลส ให้มาที่โควาซิตให้มาที่กาลาเกอร์โอ้โห ยังเซฟไม่ได้ครับ อ้าวเอเซียงให้มาที่ กาลาเกอร์โอ้โห บอลเช็ดขาแล้วก็แบบเข้าไปเลยครับสุดยอดจริงๆ โอ้โหยังจะเซฟอีกครับคูตัว